กราบสวัสดี ท่านผู้ชมท่านผู้ดูชาวเกษตรทุกท่านครับผม ตอนนี้ผมกับพ่อใหญ่อยู่ในสวนป่าหญ้าที่เอามาหว่านไว้เด้อครับผม ตอนนี้มาอัปเดตระดับน้ำแล้วก็เอาฝุ่นมาเทใส่น้ำให้มันสมดุลน้ำต่อเด้อครับผม ตอนนี้น้ำสูงขึ้นจากแต่ก่อนนี่หลายแรงแล้วครับนี่ อยู่ในเมตรห้าสิบกว่าๆถ้าปล่อยน้ำมากะอาจสิห้าเมตรได้เด้อครับผม เอาฝุ่นมาเทแล้วก็ว่าสิเอาหญ้านำ เดี๋ยวสิถ่ายตอนเอาหญ้าให้เบิ่งนำนะครับผม เดี๋ยวนี้ก็เบิ่งบรรยากาศของสวนไปจักคราวก่อนนะครับ
แต่ยังไม่ได้ปลูกต้นไม้ต้นหญ้าเพิ่นจะทำไร่สวนผสมเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
สำหรับหลายๆท่านที่สอบถามเข้ามานะครับว่าปริมาณการใส่ขี้วัวใส่มากใส่น้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเป็นสระที่ขุดใหม่ ยังไม่ได้ปล่อยปลาเลี้ยงปลาเนี่ยใส่เยอะได้เลยอัดเต็มที่ได้เลยครับไม่มีข้อเสียมีแต่ข้อดี ข้อควรระวังคือถ้าเราเลี้ยงปลาหรือปล่อยปลาไปแล้วเนี่ยต้องค่อยๆใส่อย่าใส่เยอะอย่าให้น้ำเสีย ถ้าน้ำเสียมันจะทำให้ออกซิเจนต่ำแล้วทำให้ปลาให้ที่เราเลี้ยงเนี่ยในสระเนี่ยตาย ก็ถือว่าเป็นการแชร์ไอเดียแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ใครมีคำแนะนำคำติชมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ